สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,376.28 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 8.13 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.59% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 39,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขนส่ง ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ ICT ท่องเที่ยวโรงแรม ธนาคาร และก็กลุ่มการเงิน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ MINT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.42% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมาได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากมาตรการฟรีวีซ่าไทยจีน ซึ่งจะมีผลในวันที่ 1 มีนาคมที่จะถึงนี้ ทางด้านของ AWC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.21% โดยราคาหุ้นนั้นยังคงได้รับแรงหนุนจากข่าวที่มีความร่วมมือกับกลุ่มปตท.ในการเปิดสถานีชาร์จ EV นอกจากนี้ก็ยังได้อานิสงส์เชิงบวกมาจากมาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวไทยจีนอีกด้วย ทางด้านของ AAV ราคาหุ้น บวกขึ้นมา 3.77% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงาน ในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในปี 2567 นี้จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ทางด้านของ SJWD ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.55% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ส่วนปี 2567 นี้ก็คาดว่ากำไรนั้นจะเติบโตได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ SISB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.50% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ก็มาจากจำนวนนักเรียนแล้วก็การปรับค่าเทอมที่มาช่วยหนุนการเติบโตของผลประกอบการขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเดลต้าราคาหุ้นติดลบไป 3.66% โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 66 นั้นคาดว่ากำไรนั้นจะมีการชะลอตัวลงมา แล้วก็คาดว่าการชะลอตัวนี้ซึ่งเป็นการชะลอตัวของคำสั่งซื้อนั้นอาจจะต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 1 ปี 67 นี้เลยทีเดียว ส่วนทางด้านของอมตะราคาหุ้นติดลบไป 2.75% ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรปกติในไตรมาส 4 ปี 66 นั้นอาจจะอ่อนตัวลงมาจากยอดโอนที่ต่ำกว่าไตรมาส 3 ปี 66 และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ